สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาเที่ยวนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศบ้านเมืองนะคะ ก็จะเป็นสวยมากเลยเหมือนบ้านขนมปัง แล้วก็คนก็จะมาเล่นสกีที่ยอดเขาสูงตรงนู้นนะคะ เนี่ยนะคะ จะให้ดู ตรงที่จะเป็นสีส้มๆตรงเนี้ยก็คือเขาก็จะนั่งลงมานะคะ ก่อนที่จะเล่นสกีนะคะ ตรงนี้คือหมู่บ้านเบเดลาบนะคะ เบเดลาบนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ซาลี ซาลีแปลว่าสวัสดีนะคะ ภาษาสวิตนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆคนก็จะ มานะคะ อากาศก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้แดดหมดแล้วนะคะ แดดหมดแล้วมาถ่ายรูปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตรงลานที่เด็กๆเขาเล่น แล้วก็จะมีภูเขาใหญ่ด้านหลัง เด็กๆก็จะมาเป็นลานฝึกซ้อมสกีด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูภูเขานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ภูเขาก็จะสวยมากเลยนะคะ เป็นหมู่บ้าน อันนี้คุณแม่ค่ะ แม่เสื้อสีชมพู <laughs> นั่งรอถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นพันด้วย โอเคค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ